สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ การก็จะมาสัมภาษณ์ครูผู้สร้างแรงบันดาลใจกันค่ะ ซึ่งการนะคะก็ได้ทักหาครูพี่เมย์ไปแล้วนะคะว่าครูเนี่ยว่างหรือเปล่านะคะ แล้วก็พร้อมที่จะให้หนูเนี่ยสัมภาษณ์ได้ไหมนะคะ ซึ่งครูเนี่ยก็ใจดีมากเลยค่ะ ครูบอกว่าครูว่างแล้วก็พร้อมที่จะให้หนูเนี่ยสัมภาษณ์นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ครูเมย์ก็พร้อมอยู่แล้วนะคะ ก็เราไปสัมภาษณ์ครูเมย์กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะครูเมย์
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะหนูก็จะมาสัมภาษณ์ครูเมย์นะคะ ในหัวข้อครูผู้สร้างแรงบันดาลใจค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะหนูขออนุญาตครูเมย์นะคะบันทึกหน้าจอนะคะ เพื่อหนูเนี่ยจะเอาไปเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะหนูขอทราบอันดับแรกเลยนะคะ หนูขอทราบประวัติส่วนตัวประวัติ การศึกษาของครูเมย์นิดนึงนะคะ
ค่ะ ก็ชื่อนะคะ นางสาววีนัทยอดแก้วค่ะ ชื่อเล่นชื่อครูเมย์นะคะ เกิดวันที่ 20 มีนาคมนะคะ พศ 2536 ค่ะ ปัจจุบันนะคะ อายุ 28 ปีค่ะ ครูนะคะจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมค่ะ คณะศึกษาศาสตร์นะคะ สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัยค่ะ
ค่ะ ประวัติการทำงานตอนนี้ครูเมย์สอนอยู่ที่ไหนคะ
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ ตั้งแต่บรรจุคือเรียนจบปุ๊บเนี่ยก็คือสามารถบรรจุได้เลยนะคะ โดยที่บรรจุการทำงานเข้าที่โรงเรียนคลองเกลือค่ะ จังหวัดนนทบุรีค่ะ
ค่ะ ซึ่งครูเมย์ได้รับรางวัลอะไรบ้างคะตอนนี้
ค่ะก็คือตั้งแต่เป็นครูมานะคะ ก็ตอนนี้จะได้รับรางวัลก็คือเป็นการ ส่งนักเรียนนะคะ เข้ารับการประกวดการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมอะค่ะ ของเขตพื้นที่การศึกษานะคะ เกี่ยวกับด้านวิชา การแข่งขันฉีกปะฉีกตัดปะนะคะ ซึ่งเด็กเนี่ยจะได้รับเป็นรางวัลเหรียญทองมาค่ะ อันนี้ก็จะได้รับเป็นรางวัลครูผู้สอนมา แล้วก็ได้รับรางวัลเกี่ยวกับบ้านนักวิทย์พระราชทานค่ะ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยของอนุบาลจะเป็นโครงงานเกี่ยวกับ การปลูกข้าวค่ะ แล้วก็จะมีเป็นล็อกบุ๊กเกี่ยวกับการทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ ตัวนี้จะได้รางวัลพระราชทาน แล้วก็จะได้รางวัลพระราชทานเกี่ยวกับ โรงเรียนค่ะ เกี่ยวกับโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทานค่ะ
ค่ะ ซึ่งการเป็นครูของครูเมย์นะคะ ครูมีจริยธรรมหรือว่าอุดมคติในการทำงาน แบบไหนคะ แล้วก็มีบุคคลต้นแบบก็คือใครคะ
ค่ะ เกี่ยวกับอุดมคตินะคะ ในการทำงานหรือว่าปรัชญาเนี่ยก็คือจะคิดว่าค่าของคนเนี่ยอยู่ที่ผลของงานนะคะ โดยในการทำงานเนี่ยก็คือจะเป็นคนที่ทำงาน เต็มที่เต็มความสามารถนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยต่อให้งานเราเนี่ยเกิดข้อผิดพลาดยังไงเนี่ยเราก็จะไม่มาเสียใจทีหลัง เพราะเราคิดว่าเราเนี่ย ทำเต็มที่แล้ว เราก็จะนำแค่ข้อผิดพลาดของเราตรงนี้ค่ะ มาแก้ไขปรับปรุงเพื่อให้ได้งานที่ดีขึ้นไป เพราะคิดว่าคนที่ทำงานเนี่ยไม่มีใครที่ไม่เคยผิดพลาดนะคะ ส่วนคนที่เป็นแรงบันดาลใจให้ครูเนี่ยมาเป็นครูได้ทุกวันนี้นะคะ ก็คือคุณแม่ของครูนะคะ เพราะว่าแม่เนี่ย คอยพูดมาตลอดตั้งแต่เด็กเลยว่าอยากให้ลูกได้เป็นครู อยากให้แบบ รับราชการ ก็เลยแบบทำตามความฝันของแม่มาตั้งแต่เด็กนะคะ แล้วก็พอได้มาเรียนมาทำงานเองเนี่ยก็ชอบในอาชีพนี้มากค่ะ พอได้อยู่กับเด็ก ค่ะ
ค่ะแล้วก็เหมือนเวลาครูเมย์สอนเด็กนักเรียนอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็เด็กเนี่ย ไม่ตั้งใจหรือว่าไม่ฟังครูเมย์มีเทคนิคในการสอนเด็กยังไงให้เด็กเนี่ยหันกลับมาสนใจครูเมย์คะ
อ๋อ ในด้านการสอน ก่อนอื่นนะคะ เรา ในสาขาอนุบาลปฐมวัยใช่ไหมคะ เด็กอ่ะในวัยเล็กๆอ่ะเขาอ่ะจะมีเวลาเราสอนไปอย่างเงี้ย ด้านในสมาธิในการเรียนรู้ของเขาเนี่ยจะค่อนข้างเหมือนสั้นกว่าเด็กโต ซึ่งเวลาเราสอนไปอย่างเงี้ยอาจจะสอนเสริมประสบการณ์อย่างเงี้ยค่ะ เด็กก็จะ ช่วงจังหวะหนึ่งที่เขาจะหยุด แล้วก็จะหันไปเล่นกันเอง ในช่วงจังหวะนั้นน่ะคือเราต้องดึงดูดความสนใจของเด็กนะคะ อาจจะเป็น ใช้เพลงใช้คำคล้องจองให้ขึ้นมา คือให้เด็กนึกสนุกกับเรา คือพอเราเห็นว่าเด็กเริ่มจะแบบ ไม่ฟังเริ่มอะไรแล้ว เราอาจจะแบบว่าร้องเพลงขึ้นมาแบบปรบมือ5 ครั้งเขาก็จะแบบ เอ้ยครูร้องเพลงขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย คือเราจะต้องร้องเพลงขึ้นมา เพื่อดึงดูดความสนใจให้เขา หันมากลับมาแล้วค่อยเริ่มเข้าสู่บทเรียนต่อไปค่ะ
ค่ะแล้วก็ครูคิดว่าคุณลักษณะของครูเนี่ย คุณลักษณะไหนคะที่ทำให้ครูเนี่ยประสบความสำเร็จในการสอบบรรจุเข้ารับราชการได้เลยคะ
ก็คุณลักษณะก็คือจะเป็นคนที่ค่อนข้างมุ่งมั่นนะคะ ในตอนที่ว่าเรียนจบมาเนี่ย ตอนนั้นก็คือเรียนจบมาเมื่อมีนาใช่ไหมคะ พอเมษาปุ๊บเขาประกาศสอบก็เราจะมีเวลาอ่านประมาณเดือนนึง คือตอนนั้นเนี่ยแบบ อ่านอย่างเดียวเลย คืออ่านทุกวันจะเป็นคนที่ทำตารางเวลาให้ตัวเอง คือจะจดเลยว่าเวลานี้อ่านหนังสือ ควรจะได้กี่เรื่อง แล้วในการอ่านแต่ละครั้งเนี่ยจะใช้ในการเช็คโน้ตไปด้วย ก็คือเขียนบันทึกไปด้วยนะคะ จะเขียนไปด้วยเพื่อที่จะว่าเป็นการทบทวนความจำของเรา อันนี้เป็นเทคนิคนะคะ แล้วก็จะตั้งใจแบบอ่านทุกวัน อ่านทุกวันด้วยค่ะ ก็เลยจะเป็นเหมือนนำไปสู่ความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะครูมีคำแนะนำอะไรบ้างคะสำหรับนักศึกษาที่กำลังจะมาเป็นครูคะ
ค่ะก็สำหรับน้องๆที่กำลังจะจบมาเป็นครูนะคะก็อยากให้น้องๆเนี่ยเก็บเกี่ยวนะคะประสบการณ์ในการเรียนการสอนหรือว่าประสบการณ์จริงที่น้องเจออยู่ทั้งในรั้วมหาลัยแล้วก็ทั้งที่แบบเราอาจจะเจอข้างนอกหรืออาจจะเจอจากครูผู้สอนอะไรอย่างเนี้ยค่ะเพื่อนำมาเป็นแบบ เสริมประสบการณ์ให้ตัวเองนะคะเพราะว่าทุกสิ่งที่น้องๆเจอในรั้วมหาลัยจากที่อาจารย์สอนจากเพื่อนๆเนี่ยมันจะเป็นตัวที่นำมาต่อยอดในการทำอาชีพประกอบวิชาชีพครูได้เลยค่ะ
ค่ะ ซึ่งครูมีคำแนะนำเกี่ยวกับสถาบันที่ผลิตครูไหมคะ
สถาบันที่ผลิตครูนะคะก็ในส่วนตัวเนี่ยคิดว่าทุกสถาบันเนี่ยผลิตครูที่มีคุณภาพหมดเลยนะคะแต่ว่ามันก็จะต้องอยู่ที่ตัวเราเองว่าเราเนี่ยจะสามารถนำสิ่งที่สถาบันการศึกษาให้เราเนี่ย ไปใช้ในการต่อยอดได้ยังไงแล้วก็จะนำเราเนี่ย ไปสู่ความสำเร็จยังไงอันนี้ส่วนตัวเนี่ยคือคิดว่าอยู่ที่ตัวเราอย่างส่วนตัวเนี่ยคือคิดว่าอยู่ที่ตัวเราอย่างเดียวเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะซึ่งในปัจจุบันนะคะก็มีครูที่เป็นเพศที่3นะคะมาสอนเด็กนักเรียนซึ่งทำให้ผู้ปกครองเนี่ยรู้สึกกลัวหรือว่าไม่อยากให้เด็กเนี่ยเรียนกับครูที่เป็นเพศที่3เนี่ยครูคิดว่าครูมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ อันนี้นะคะสำหรับตัวของครูเองนะคะก็คือไม่ได้แอนตี้ในเพศที่3อย่างไรอะไรเลยนะคะเพราะคิดว่า เหมือนทุกคนนะคะที่เขาอยากจะมาเป็นครูไม่ว่าจะเป็นเพศที่3หรือว่าเพศที่1ที่2เหมือนกันคือเขาถ้าเขาพร้อมเขาเลือกที่จะมาเรียนในสายวิชาชีพครูแล้วแสดงว่าใจของเขาอย่างหนึ่งก็คือเขาต้องแบบมีความรักในความเป็นครู2ก็คือเขาต้องค่อนข้างเหมือนรักเด็กแล้วเพศที่3เนี่ยเขาค่อนข้างเหมือนมีความสามารถนะคะมีศักยภาพในตัวเองดังนั้นก็คืออยากให้แบบเปิดใจยอมรับเขานิดนึงดูเขาไปก่อนว่าแบบเขาเป็นยังไงบางครั้งแบบสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มันความเป็นจริงมันอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนที่แบบเราคิดกลัวไปเองแต่ก็เข้าใจในมุมมองของผู้ปกครองด้วยความที่ว่าพอเพศที่3ปุ๊บ ถ้าลูกตัวเองเป็นผู้หญิงอาจจะไม่กังวลแต่พอเห็นว่า ลูกเป็นผู้ชายก็อาจจะกังวลแต่ก็อยากให้เชื่อนิดนึงว่า ต่อให้เขาเป็นเพศที่3หรือว่าจะเป็นเพศอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย คืออยู่ที่นิสัยส่วนตัวเขาล้วนๆถ้าเขาเป็นคนไม่ดียังไงเขาก็เป็นคนไม่ดีแต่ต่อให้เขาเป็นเพศที่3แต่ถ้าเขาเป็นคนดีมีใจรักความเป็นครูรักเด็ก ยังไงเขาก็เป็นคนดีค่ะก็อยากให้ลองเปิดใจตรงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะซึ่งในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะก็เรียนกันแบบออนไลน์นะคะซึ่งครูเมย์เนี่ยมีวิธีรับมือยังไงบ้างคะ
ค่ะในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะคะก็อันนี้อันดับแรกเลยก็จะต้องสำรวจผู้ปกครองความพร้อมผู้ปกครองก่อนว่า ผู้ปกครองแต่ละคนเนี่ยมีความพร้อมยังไงเพราะว่าในเหมือนเด็กของเราอย่างเนี้ยเป็น20คนอย่างเนี้ยค่ะ เด็กก็จะแบบด้านครอบครัวมีไม่พร้อมกันทุกคนอยู่แล้วเราก็ต้องสำรวจว่า เด็กคนนี้มีความพร้อมยังไงเด็กคนนี้สามารถเรียนแบบไหนได้ แล้วทีนี้เราก็มาจัดเป็นหมวดหมู่ถ้าเด็กคนไหนที่ไม่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตหรือว่าโทรศัพท์หรือ IT ได้เราก็จะใช้ในการ ทำแบบฝึกหัดใบงานก็คือจะมีแจกแบบฝึกหัดใบงานไปนะคะแล้วก็จะมีแบบ คือเปิดเทอมมาเราก็จะเรียนย้อนหลังโดยการให้กำลังใจผู้ปกครองว่าไม่ต้องกังวลนะคะเราสามารถที่จะกลับมาเรียนย้อนหลังถ้าโรงเรียนสามารถเปิดทำการได้เพราะว่าเราก็เข้าใจว่าในบริบทของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันแต่ว่าถ้าคนไหนที่ว่าเขาสามารถ มีเทคโนโลยีเข้าถึงอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเป็นการอัดคลิปอะค่ะอัดคลิปส่งไปให้เป็นการอัดคลิปเกี่ยวกับเสริมประสบการณ์เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวอย่างเนี้ยค่ะพออัดคลิปเสร็จแล้วเราก็จะส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มก็คือจะมีเป็นไลน์กลุ่มเขาสามารถไม่ว่าจะเป็นทำงานหรืออะไรสามารถมาดูคลิปย้อนหลัง แล้วเราก็จะมีแบบการยืดหยุ่นเวลาให้ผู้ปกครองนิดนึงอย่างเช่นเราก็ต้องเข้าใจว่าเขาทำงานเราส่งคลิปไปวันนี้บางครั้งเขาเข้ากะดึกอย่างเนี้ยจะให้เขากลับมาปุ๊บส่งคลิปให้เราเลยลูกก็นอนหลับแล้วอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ครูก็จะแบบยืดเวลาให้ผู้ปกครองเพื่อที่ว่าผู้ปกครองก็จะได้สบายใจด้วยก็จะบอกว่า สามารถแบบ อัดคลิปตามงานย้อนหลังให้ครูได้นะคะอย่างนี้เขาก็แบบบางวันแบบสอนวันนี้อ่ะ อีกประมาณ2วันผู้ปกครองเขาก็จะแบบส่งมาที2คลิปอย่างเนี้ยว่าคุณครูคะวันนี้เรื่องของวันนี้วันนี้วันนี้นะก็จะส่งมาแบบครั้งหนึ่ง2คลิป3คลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีใบงานให้เขาค่ะจะติดต่อผ่านไลน์กลุ่มตลอดค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะหนูก็อยากให้ครูเมย์เนี่ยฝากหรือว่าแนะนำพวกหนูนะคะที่เรียนการศึกษาปฐมวัยนะคะเพราะว่าครูเมย์เนี่ยก็จบทางด้าน ภาษาไอการศึกษาปฐมวัยมาเหมือนกันนะคะหนูก็อยากให้ครูเมย์เนี่ยแนะนำพวกหนูนะคะเพราะว่า หนูได้ไปปรับใช้ในการเรียนของหนูค่ะ
ค่ะก็ถ้าแนะนำเกี่ยวกับด้านการศึกษาปฐมวัยนะคะ อันนี้พี่ก็แนะไอ้นี้ครูก็แนะนำว่าเด็กๆน้องๆเนี่ยค่อนข้างคิดถูกแล้วที่เลือกเรียนในสาขาวิชานี้สาขาวิชานี้นะคะบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยแค่สอนเด็กอนุบาลมันอาจจะไม่สำคัญไม่อะไรแต่อย่าลืมว่าเราเนี่ยเป็นช่วงรอยต่อระหว่างที่เรารับเด็กจากอกของพ่อแม่นะคะมาสู่โรงเรียนซึ่งจะเป็นค่อนข้างแบบสำคัญกับเด็กมากตรงนี้ถ้าเด็กมีประสบการณ์ที่ไม่ดีเกี่ยวกับ การเรียนอนุบาลก็จะทำให้เขาแบบไม่มีความสุขไม่อยากมาโรงเรียนบางคนอ่ะคือร้องตั้งแต่ต้นเทอมยันปิดเทอมเลยไอ้อย่างเงี้ยเพราะว่ายังไงเพราะเขาอาจจะมาเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีแต่ถ้าน้องๆเนี่ยเลือกมาเรียนในปฐมวัยแล้วก็อยากให้น้องๆเนี่ย ปรับทัศนคติที่มีต่อเด็กไม่จำเป็นว่าต้องรักแบบสุดๆแต่ก็พยายามเข้าใจเด็กว่าเด็กในวัยนี้เนี่ยเขาจะมีอาการที่ค่อนข้างงอแงเขาเพิ่งห่างจากอกแม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็ต้องเข้าใจเขาหน่อยนึงอย่าใส่อารมณ์แล้วก็ต้องพยายามเป็นคนที่ มีความอดทนอดกลั้นนะคะแล้วก็เข้าใจเด็กให้มากยิ่งขึ้นค่ะเพราะเราจะเป็นช่วงที่สำคัญที่จะรับเด็ก เข้ามาอยู่ในอ้อมกอดของเรียนค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะหนูก็ขอบคุณครูเมย์นะคะที่สละเวลาให้หนูมาสัมภาษณ์นะคะในหัวข้อ ครูผู้สร้างแรงบันดาลใจนะคะซึ่งวันนี้นะคะหนูก็อยากขอบคุณครูเมย์นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณเหมือนกันค่ะ
ค่ะเราก็สัมภาษณ์ครูเมย์เสร็จกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งครูเมย์เนี่ยก็เคยเป็นวิทยากรสอนนักศึกษากันด้วยนะคะซึ่งทำให้ดิฉันเนี่ยเกิดแรงบันดาลใจในการเป็นครูนะคะในการสอบบรรจุแล้วก็ครูเมย์เนี่ยก็เป็นแรงบันดาลใจสำคัญนะคะที่ทำให้หนูเนี่ยเข้าเรียนสาขาการศึกษาปฐมวัยนะคะซึ่งวันนี้นะคะหนูก็อยากขอบคุณครูเมย์นะคะที่ให้หนูเนี่ยได้มาสัมภาษณ์นะคะแล้วก็หนูก็หวังว่าครูเมย์เนี่ยก็จะสร้างแรงบันดาลใจนะคะให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ